โอเค Homecoming ครบรอบ แปด ปีตอบรับเสียงจากเหล่า Heroes โอ้โห นอกจากจะ แปด ปีแล้วยังเป็น patch ใหม่ของ Guardian of Galaxy สาม ด้วยนะฮะ Volume สาม โอเค เห็นภาพปกมาแล้วผมยิ้มแล้ว ว่าจบแล้วผมจะไม่คาดหวังอะไรมาก <laughs> โอ้โห ใจนะ บอกเลย เพิ่งออกจากโรงมาไปดู Guardian of Galaxy มาคาดหวังว่าจะมี uniform ใหม่ของ Adam Warlock ไม่มีใช่ไหมครับทุกคน ไม่มีใช่ไหม ดูแล้วน่าจะมีแค่ตามที่เห็นในโปสเตอร์ โอเค ไม่เป็นไร นั่นไง Mantis Rocket Raccoon Star-Lord แล้วหมดแล้วอ่ะอย่างน้อยก็เราได้สองอันของ patch ก่อนเนาะเออ กัปตันอเมริกาเซเลอร์มูนนะครับอันนี้เออ ดีละดีละ ยังลดราคาอยู่ด้วย โอเค ถ้าเก่งกว่าชุดขาวเนี่ย ยังไงซื้อแน่นอนอยู่แล้ว คุ้มอยู่แล้วครับโอเค กัน spoil ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนะมันจะกัน spoil กัน spoil หรือขี้เกียจทำ เพราะว่าไอตัวละครอดัมวอลล็อกมันออกมาชาติกว่าแล้วนะ แกเธอฉัน ฉันมีหรือเปล่าไม่รู้ มันเก่งโคตรๆแต่ต้องใช้เพชรซื้อเนาะ เราก็น่าจะยังไม่ได้ซื้อนะครับ ใช่ ยังไม่ได้ซื้อครับ ยังไม่ได้ซื้ออดัมวอลล็อก เพราะว่ามันเป็นแบบเออ Infinity Countdown มันไม่น่าจะมีซอยต่อมาแล้วล่ะทุกคนดูแล้วอ่ะมันก็จะเหมือน Black Panther ที่คนดูหลอกผมบอกว่าเนี่ยเขากลัว spoil ครับ เดี๋ยวก็มีออกมาต่อจากนั้นมีไหมล่ะมันไม่มีไง มันทำมาแค่ชุดวอร์มขายยาแก้ปวดท้องกับอของชูรีอะไรแบบนั้นนะฮะ แล้วไม่มีแล้ว ไม่เป็นไร มาส่อง Guardian Galaxy นะครับผม uniform ของ แมนติสก็น่ารักดีนะอันเดิมน่ารักกว่า นี่ก็โอเคมาส่อง skill skill แมนติส skill แมนติสก็ให้ประมาณสามคะแนนเอ้ย เออห้าเต็มสิบนะครับผมสองคะแนนในส่วนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวคนคนเดี๋ยวคนบอกว่าเดี๋ยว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 มันผิดอะไรเนี่ยเขาทำเหมือนเป๊ะขนาดนั้นเออก็จริงผมเก้าเต็มสิบไปเลยครับ อันนี้คือเหมือนในหนังเป๊ะเลย ดูฮะ skill หนึ่งเฮ้ยจะปล่อยพลังตีตีลังกาหลังโอ้โหเจ็ดคะแนนนะครับผมให้คะแนนตีลังกาหลังไปห้าคะแนน พลังไปสองคะแนน skill สองกันครับ โอ้โหตีลังกาละมุนเตะพีพีพีนะครับห้าคะแนนนะ skill สามเป็นไงครับ โอ้ย skill สามใช้กับสตูเป็นลอนไลความสามารถเพิ่มอัตรา critical อัตราลบลีเป็น buff นะครับ โอเค skill สี่ไงฮะ อือหือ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 วน motion ซะด้วยห้าเต็มสิบ skill ห้าเป็นไงครับ เรียกแดรกมาแต่มองไม่เห็น เมื่อแดรกล่องหนคนกินถั่วก็จะมองไม่เห็นแดรกมาหมุนครับผมผมเห็น เออแดรกต้องไปฝึก skill พลางกายมาให้ดีกว่านี้ห้าเต็มสิบ skill หกเป็นไงครับ เรียกเนบิวล่ามา head spin เนบิวล่าชุดเก่าด้วยเจริญขอบคุณมากครับผม โอ้แล้วก็กระโดดดีใจ ห้าเต็มสิบ ขออะไรที่มันดีกว่านี้นะได้ไหมจอชโอ้ยไปดู skill เอ่อ กัปตันอเมริกาก่อนดีกว่า กัปตันอเมริกาช่วยด้วย ก่อนที่ผมจะ cringe ไปมากกว่านี้ โหลดนานด้วย เดี๋ยวครับ กัปตันอเมริกาชาลอนโรเจอร์ สำหรับ uniform ชุดเอาไปเลย <laughs> คือผมขอโทษจริงๆนะผมรู้ว่าหลายๆคนชอบและตื่นเต้นกับมันมากแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเลย บอกไม่ถูกเลยคะแนนขอไม่ให้คะแนนเลยสิ อ่ะก็ได้ประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกันครับ บวกบวกห้าไปตรงที่รองรองเท้ามีปีกแล้วกัน ไอเซเลอร์มูนเราก็ชอบอะแหละแต่ว่าชุดมันธรรมดาไปหน่อยเท่านั้นเองขอดู skill หนึ่งเป็นไงครับผม อืมโอ้ยโอ้โห เอฟเฟกต์เขาใส่ใจขนาดนี้ ดูโอ้โหดูดูยิงแล้วมีเอฟเฟกต์ปืดๆขึ้นด้วยอ่ะเก้าเต็มสิบครับชักเริ่มดีนะ skill สองเป็นไงฮะ อือหืออือหือ อืมอืมอืม ไม่ธรรมดาตั้งการต่อสู้เปิดการโจมตีศัตรูโอเค skill สองครับ อือหือโอเคครับ เจ็ดเต็มสิบครับผม skill สามเป็นไงครับ เดิมเนี่ยเป็นสร้างโล่ใช่ไหมแล้วก็ส่วนโอ้โหอันนี้ขยันว่ะ เก้าเต็มสิบ skill สี่เป็นไงครับ อือหืออือหือ โอ้โห ก็ถือว่า โอ้ชารอนโรเจอร์ โอ้โหสิบเต็มสิบไปเลยดีกว่า skill ห้าเป็นไงครับเออ อือหือมันขนาดนี้เลยละเจ เออต้องบอกว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครคู่เกมนี้นะครับเวลาที่คนถามว่าเริ่มต้นใหม่ปั้นตัวอะไรดี ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวว่าเอาชารอนโรเจอร์ดีกว่าครับเพราะว่ามันใช้ลุยได้ทุกคอนเทนต์เก่งโอ้ uniform นี้เก่งกว่าเดิมด้วยโอ้โหนี่ดู skill สาม ห้าแล้วก็สี่ดู combo เป็นไงฮะคุณทุกคนดูคุณดูโอ้โห แม่เจ้า combo skill ที่สามเหมือนเดิมปะ อืมโอ้โหเอฟเฟกต์แม่ สิบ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 อะไรเอออย่างน้อยก็มีกำลังใจสำหรับการเดียนซองแล้วเอ้ยการเดียนซามแล้ว ชุดเกาะเที่ยวโพไซดอนจัดไป สวัสดีค่ะป๋าไม่ได้มาเที่ยวนานเลยนะพี่อะไรเงี้ยแหละฮะ ชุดเกาะโพไซดอนเนี่ย แต่เท่เอ้ย skill เท่จริงแล้วอาวุธก็เท่ ถ้าให้เทียบกันนะอาวุธเท่กว่าชุดก่อน แล้วก็เท่กว่าชุดไนท์ซูเปอร์สตาร์ ไนท์ด้วย เฮ้ยถ้าให้เทียบกันแล้วผม เออว่ะรู้สึกว่า กลายเป็นว่าอาวุธอันนี้นี่เท่เบอร์ต้นๆเลยนะ ของเกราะดาวอับแสงยังไม่ขนาดนี้เลย เดิมผมว่าของเกราะดาวอับแสงอันนี้เท่ แล้วก็อันนี้มันกันกันดั้มไปหน่อยแต่นี้คือแบบ maid cafe เลย ซื้อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ Rocket Raccoon นะครับ สำหรับ uniform ก็เขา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 ก็ทำเหมือนอะเพราะปกติมันก็ใส่ชุดอยู่แค่นี้นะฮะแถมชุดเนี่ย ดูดีที่สุดแล้วเรื่องของ Rocket Raccoon นะครับไปดู โอ้โหยืนอยู่บนถังแล้วหัวร่อห้าห้ามา skill หนึ่งเป็นไง อืมสามารถใช้ skill เพิ่มเติมได้มาใช้งาน skill ครั้งในเวลาที่กำหนดโอ้แจ๋วแจ๋วนะ อืมยิงปิช เนี่ยใช้ในเวลาที่กำหนดใช้ในเวลาที่กำหนดต่อ combo โอเคครับห้าเต็มสิบไปครับ skill สองเป็นไงฮะ เดิม skill Rocket Raccoon ในเกมนี้โอ้เดิม skill Rocket Raccoon ในเกมนี้ก็ค่อนข้างธรรมดาไปหน่อยนะแต่นี่สวยเลยนะอันนี้ แปดเต็มสิบเลยครับสำหรับ Rocket Raccoon ขนาดนี้ก็ดีแล้วนี่เรียกเพื่อนมาโจยโจย อืม โอ้เก้าเต็มสิบเลยครับอย่างน้อยมีเอฟเฟกต์ เหมือนเดิมแล้วก็มันสามารถใช้อะไรต่อได้เลยเนี่ย skill สี่เป็นไงฮะ อืมใช้ได้เลยใช้ได้เลย โอ้โห เก้าเต็มสิบไปเลยครับ skill ห้าเป็นไงฮะ อืม จะเพียวเพียวเพียว โอ้ระหว่างนั้นมันทำอะไรอย่างอื่นได้ด้วยเนาะ skill ตาข่ายเนี่ยเอาไปเลยแปดเต็มสิบฮะ โอ้เดี๋ยวนี้เขาเน้น combo กันสนุกใช่ไหมฮะ skill หกเป็นไงครับ อืม เอาทำไมเป็นยานเก่า แปดเต็มสิบแล้วกันครับสำหรับ Rocket Raccoon ที่ผมไม่มี uniform เลยมั้งเนี่ยผมน่าจะ ไม่ได้ซื้อเลย ซื้อไอ้ Guardian สองเพราะมันลดราคาเป็นแบบ โกเนาะ นอกนั้น Avenger อะไรนี้ไม่ได้ซื้อเลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้ออยู่ดี ถึงแม้จะชอบ Rocket ในหนังนะแต่ Rocket ในเกมเฉยๆส่วนนี้แหละครับโอ้ Star Lord Star Lord ไม่ใส่หน้ากากครับหักคะแนนเดี๋ยวเขาบอกว่ากูใส่มาหลายชุดแล้วมึงจะไม่ เอออะไรกับกูหน่อยเหรอ <laughs> เออบอกกูใส่มาตลอดเนี่ยกูถอดไม่ได้แล้วกูทนกูทนเก็บงำความหล่อของคิดแพทมานานมากแล้วนะมึงจะมีปัญหาอ๋อโอเคครับก็ แถมในหนังแม่งก็ไม่ใส่ด้วยไงประเด็นอันเนี้ยในเกมไม่ได้ผิดอะไรเลยครับเพราะในหนังมันไม่ยอมใส่หน้ากาก สิบเต็มสิบไปเลยครับสำหรับ เออ ปีเตอร์ควิล ดูตัวอย่าง skill ครับ อ่าโจยโจยเนี่ยมาดูฮะ skill หนึ่งเป็นไงอือหือสิบเต็มสิบไปดิเราอ่ะเฮ้ยชอบ ผมชอบสไลด์ไปยิงแล้วต่อท่าอื่นได้สบายเนี่ยโอ้โหยิงไขว้ชี้หน้าแล้วยิงโอ้โหเก้าเต็มสิบไปดิ โอ้โหอ้าวทำไมมันไม่ต่อเนื่องวะ แต่นี่เท่อันนี้เท่มีไขว้ skill สามเป็นไงครับ เฟี้ยงระเบิดแล้วยิงระเบิดเฟี้ยงแล้วกระโดดหมุนหมุนหมุนโอ้โหแล้วปิดนี่มัน Star-Lord แน่เหรอวะ โอ้โหแปดเต็มสิบไปเลยฮะเท่เกินหน้าเกินตา Star-Lord skill สี่เป็นไงเมื่อกี้ฉันเท่ไหมติ๊ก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 โอ้โห โอ้โหมีต่ออีกโอ้โหงั้นสิบไปเลยกำลังจะแบบ กำลังจะชมแล้วนะเมื่อกี้แปดลอยมาเนี่ยมีต่ออีกฮะ โอ้โห นี่ดูมีกระโดดหมุนควงปืนโยนที่พื้นแล้วกลิ้งไปเก็บปืนที่โยนไปเมื่อกี้โอ้โห สุดยอดเลยนี่แหละการกระทำแบบนี้สมก็เป็น Guardian of Galaxy ดีสิบ สิบ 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 skill ห้าเป็นไง นี่ไงเตะฝุ่นแล้วเปิดเพลงดิงดิง อ่าแล้วให้ยานยิงแล้วก็โจยโจยโจยเออ หกเต็มสิบครับผม skill หกครับ อืมใส่หูฟัง แล้วก็ยอนดูนะลงจากสวรรค์มาตุงชิตี้ตุงตุงชิตี้ตุงตุงแล้วก็มี เออโนวามาด้วย นี่ครับสุดยอด แปดเต็มสิบครับ โอ้ไม่เลวเลยของ Star-Lord นี่คือเท่ เท่มากแล้วผมดันไปซื้อ Guardian of the Galaxy อันนี้ไปแล้วเหรอ งั้นไม่เป็นไรพักไว้ก่อนแล้วกันเพิ่งซื้อไปหมาดๆตอนนั้นอารมณ์ไหนเราถึงซื้ออันนี้อ๋อเพราะว่าตอนนั้นมันไอ quest มันแจกเป็น Star-Lord ที สาม ใช่ไหมล่ะผมก็เลยอัพเป็นเทพเจ้าไปเลยนะเพราะว่า เหมือนเราได้ ที สาม มาฟรีๆหนึ่งตัวมันก็อยากทำทำทำให้มันเก่งอะเนาะ เอ้ยอย่างนั้นซื้อนี่ก็คุ้มนะแต่เก็บเพชรไว้ก่อนแล้วกันผมเก็บเพชรไว้จัดอดัมวอลล็อก หมดแล้ว เหงาจังหนังออกจะสนุกโคตร โธ่ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมครับทุกคนตัวละครใหม่ไม่ได้มีเพิ่มมาใช่ไหม งั้นก็คอลเลกชัน uniform ไป สำหรับวันนี้นะครับในการส่อง patch แบบเร่งด่วนนะครับของ Sinister Syndicate <laughs> อ้าวเฮ้ย Guardian of the Galaxy กูไปไหน ยังไม่มาเหรอหรืออาจจะมีอะไรเพิ่มอีกนะครับอยากให้มีอะไรเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะ อืม ไปส่องนิดนึงนี่ตัวละครที่ผมคาดหวัง อ่าไปไหนแล้ววะ ไอตัวละครแก๊ง Guardian ที่มัน เข้ามานานแล้วเนี่ยไปไหนแล้วล่ะ หรือยังไม่ได้ปั้นวะเนี่ย อ่าหูหาไม่เจอเลย อ่าไปไหนแล้ววะลืมอ่า ไฟลาเวลเนี่ยไม่มีแน่เลยเดี๋ยวโอเคหมดแล้วไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว ไอ้พวกแก๊ง Guardian ที่แบบว่ามันก็เป็นแก๊ง Guardian ก็เนียนๆเอา uniform เข้ามาก็ไม่ได้หรอนี่มัน ไม่ได้เลยใช่ไหม มีคนบอกว่า patch ย่อยน่าจะมีมานะฮะแล้วหน้าวอลเปเปอร์เห็นมีกรูดนี่คุณแน่ใจใช่ไหม อย่าบอกนะมันมาแค่กรูดหรืออะไรเพราะกรูดมันทำง่ายเนี่ยฮะตัว กรูดนี่ทำแบบขี้เกียจขี้เกียจก็ได้อะไรเงี้ยหรือเปล่าฮะ เออเนี่ยไปส่องกรูดแป๊บหนึ่งดิกรูดเราหายไปไหนนานเนี่ย ไม่เอานะแบบขี้เกียจขี้เกียจ ขอแบบขยันกว่านี้ โนโนวาก็ได้ uniform ใหม่โนวาเดี๋ยวคนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่มีในหนังมันก็ก็บอกแล้วว่าเนียนๆมาไงฮะ เนียนๆมาหน่อยก็ได้เอาเฮ้ยกรูดหายไปไหนวะอ๋อนี่กรูด ผม enjoy กับกรูดอันนี้ พอแล้วหลังจากนั้นมันจะมีอะไรมานะ อ๋อแล้วก็มีอันนี้อ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนี่หว่าเอองั้นงั้นสมควรมีแล้วครับทุกคน สมควรมีเพราะกรูดห่างเหินจากเราไปนานมากแล้ว ผมเดาว่าก็น่าจะเป็นกรูดแบบในหนังเฉยๆโอเคงั้นก็วันนี้ขอลาไปกับ I am Groot ไม่จะเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝันดีทุกคน ครับผม